ความเป็นมาขิงยุคดิจิทัล เริ่มจากยุค หนึ่งจี ซึ่งใช้ระบบแอนะล็อกสำหรับเสียงเท่านั้นไม่มีอินเทอร์เน็ต ต่อมายุค สองจี เริ่มใช้ดิจิทัลส่งข้อความได้ ยุค สามจี เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงโซเชียลมีเดีย สี่จี เร็วขึ้นใช้วิดีโอได้ชัดเจนสตรีมมิ่งได้ ปัจจุบันคือ ห้าจี เร็วมากรองรับ เอ ไอ ไอ โอ ที และการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ ผลดีของดิจิทัลต่อสังคมไทย เพิ่มการเข้าถึงข้อมูลการศึกษาเช่นการเรียนออนไลน์และคลังความรู้ ส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลสัดส่วน จี ดี พี จาก Digital Economy สูงถึง สิบสาม สนับสนุนสตาร์ทอัพไทย ด้วยนโยบายรัฐ และเงินทุนจาก ดี อี พี เอ เปลี่ยนผู้ประกอบการให้เป็นนวัตกร พัฒนาเมืองอัจฉริยะเช่นแอป Traffic Fondue สำหรับแจ้งซ่อมถนนหรือสิ่งสาธารณะ อำนวยความสะดวกชีวิตประจำวันโอนเงินเข้าถึงบริการรัฐผ่านแอปพลิเคชัน ผลเสียของดิจิทัลในสังคมไทย ติดเทคโนโลยีเสพติดหน้าจอเสี่ยงโรคตานอนไม่หลับและสมาธิสั้น ปัญหาสุขภาพจิตโดยเฉพาะวัยรุ่น Gen Z พบความวิตกและ Emotional Intelligence ลดลง ความสัมพันธ์ทางสังคมลดลงคนพึ่งพาโลกออนไลน์มากกว่าเจอหน้าจริง ข้อมูลปลอม Cyberbullying สื่อโซเชียลกลายเป็นช่องทางแพร่ Misinformation และการล่วงละเมิด ข้อควรระวังในการใช้ดิจิทัล หนึ่ง กำหนดเวลาหน้าจอลดเวลาใช้งานพักสายตานอนหลับให้เพียงพอ สอง คัดกรองข้อมูลตรวจสอบแหล่งที่มาลดการเผยแพร่ข่าวปลอม สาม เสริมการสื่อสารในชีวิตจริงไม่ใช้แทนการพบปะพูดคุยกัน สี่ ส่งเสริม digital well-being ฝึกทักษะจัดการอารมณ์ สมาธิในโลกดิจิทัล ห้า ใช้มาตรการความปลอดภัยทั้งด้านข้อมูลส่วนบุคคล พี ดี พี เอ และป้องกันไซเบอร์ Threats สรุปข้อเสนอแนะ ยุคดิจิทัลวิวัฒน์มากจากโทรเสียงสู่เชื่อมทุกอุปกรณ์ หนึ่งจี ห้าจี สร้างโอกาสในการศึกษาเศรษฐกิจและชีวิตสะดวกขึ้น แต่มีความเสี่ยงต่อสุขภาพจิตสังคมและข้อมูล สังคมไทยควรใช้ดิจิทัลอย่างสมดุล ฝึก digital literacy ทุกระดับวัย พัฒนานโยบายรองรับเช่นกฎหมาย พี ดี พี เอ การศึกษาทักษะชีวิตดิจิทัล สนับสนุนเมืองสมาร์ทและให้เทคโนโลยีเสริมไม่เป็นภาระ